ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ ว่าสิบปัญจะเอตัมมังคลมุตตมัง แปลถอดความว่าความเป็นผู้มีศิลปะ เป็นมงคลอย่างยิ่ง ศิลปะก็คือจัด ทำอะไรให้ถูกที่ ถูกใจ งดงามโดยประการทั้งปวง จากของที่ไม่งามกลายเป็นของที่งาม จากของที่ไม่สวยกลายเป็นของที่สวย ท่านอาจารย์ม่อน และพี่ตุกแห่งมัตสาซาลอน จังหวัดชลบุรีนู่น อาจารย์ม่อน เป็นบุรุษที่มีศิลปะ ไปเรียนจบ แชมป์โลกเกี่ยวกับเรื่องการจัดทรงผม ที่ประเทศเยอรมันนู่น อันดับที่หนึ่ง ทำทรงผมสุดยอดเลยนะ ใครก็แต่ต้องไปอาจารย์ม่อนทั้งนั้น เป็นคนมีศิลปะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆดูดีโดยประการทั้งปวงงดงามเป็นที่สุด อลังการเป็นที่สุด ยอดเยี่ยมเป็นที่สุด จากการที่คุณภาวิทยาศรีวรรณวัฒน์ พี่กล้วย คุณศาสนันหานเจริญพี่แก้ว ไปดูแลทรงผม จากบัตรศาสตร์ซาลอน ที่จังหวัดชลบุรีแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ในการทำทรงผม ทำยังไงก็ดูดี เข้ากับหน้า เข้ากับตา เข้ากับศีรษะ เข้ากับบุคลิก เป็นไปอย่างนี้นะ และก็ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองโดยตลอด มัตสาซาลันใคร มัตสาซาลอนใครก็อยากไป ทำทรงผมดังกล่าว ในวันนี้ เป็นวันที่มัตสาซาลอน อาจารย์ม่อนและพี่ตุ๊ก ทำบุญใหญ่ ด้วยการจัดทำบุญใหญ่ ตักบาตรพระจำนวนถึง หนึ่งร้อยแปดลูก ไม่ใช่ของง่ายนะ พระเป็นร้อยลูก มาจากสิบอาราม ที่จังหวัดชลบุรี มารับบาตร มีญาติโยมจำนวนมาก ตั้งใจมาสัมบะใส่บาตร กับพระสงฆ์ ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โดยอาจารย์ม่อนเคยบวชเคยเรียนเคยปฏิบัติมาแล้ว นั่นก็คือเห็นความใสในภายใน ทับทวีความใสก็เลือกสรรพัดที่เป็นเนื้อนาบุญ เป็นประโยชน์กับผู้ ถวายดังกล่าวแล้ว ถวายแล้วกับพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กายเยนะสังวโรสาธุสำรวมกายสำรวมวาจาและสำรวมใจ ปฏิบัติตนเพื่อมรรคาแห่งความสุขในการเข้าถึงธรรม แล้วก็อนุโมทนาให้ผู้ใส่บาตร ที่หาอาหารด้วยความยากลำบากดังกล่าว สละอาหาร จากการที่ต้องใช้บริโภคในส่วนตัว ให้พ่อแม่ให้ครอบครัวได้กินเอามาใส่บาตรดังกล่าว นับเป็นบุญนับเป็นบารมียิ่งนัก เติมบุญบารมีให้ตัวเอง ต้องขออนุโมทนาสาธุการ กับ อาจารย์ม่อน กับพี่ตุ๊กมัดศาสตร์สารอน อนุโมทนาสาธุการกับผู้ประสานงาน ดำเนินการด้วยความดีเรียบร้อยโดยประการทั้งปวง ทำให้ทุกคนประทับใจ สถานที่จัด นอกจากสถานที่จัดแล้ว คนที่มาประสานงานคนที่มา ประสานหน่วยราชการ และดำเนินการด้วยดีโดยประการทั้งปวง ขอบุญกุศลจงบังเกิดมี กับ คุณ ภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์ คุณศาสนันหานเจริญ และทุกท่านทุกคนดังกล่าวสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พระพุทธังรักษาพระธัมมังรักษาพระสังฆังรักษาศัตรูมาวินาสันตุอายุวโนสุขังพระลัง